คือมันมีพวกน้องสาวชอบทักว่าพี่แจ๊ดโกนหัวทำไมอ่ะ
พี่แจ๊ดโกนหัวทำไมอ่ะ
มันไม่ได้โกนหัวไง คือหัวมันเถิกขึ้นไป แล้วด้วยความที่หน้าผากมันเป็นเหลี่ยมอ่ะ มันก็ทำให้ดูแบบดูไม่ละมุนเหมือนผู้หญิง
I'ma kick back when you fake like that. Head out of the game, I don't play that fact. Once you let me go, no, you never come back. I'ma be the best that you never, never had. I'ma kick, I'ma kick.
สวัสดีค่ะ แจ๊ดค่ะ ปัจจุบันเป็นนางแบบค่ะ แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ แล้วก็เป็นนางงามด้วย
I'ma kick, I'ma kick back when you fat, that, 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 come.
ด้วยความที่อาชีพของเราเป็นนางแบบ มันมันต้องผ่านการทำผมหลายทรงมาก เราชอบอยู่แล้ว เพราะว่าเราเสพพวกนางแบบฝรั่งเนาะ พอเราลองทำตามอ่ะ เราก็ลองรวบออกไปเที่ยวคาเฟ่ พอถ่ายรูปออกมามัน มันเหมือนคนโกนหัวค่ะทุกคน ลองแก้ดูก็คือนั่นก็คือไปซื้อเซรั่ม เซรั่มที่แบบเขาเคลมมาว่าปลูกแล้วผมขึ้นอาทาแล้วขึ้นจริงไหมขึ้นจริงค่ะทุกคน ขึ้นเป็นเส้นเล็กๆ เหมือนไรผมเด็ก มันกลายว่าเจอปัญหาที่สองนั่นก็คือเมคอัพมันไม่เกาะ พวกรองพื้น พวกแป้งอัดแข็งพวกนี้ด้วยความที่เป็นโทนสีเหลือง พอเราไปทับกับผมที่มันเป็นสีดำมันทำให้เมคอัพกลายเป็นสีเทา มันแก้ไม่หาย งั้นเราก็เลยเข้ามาคุยกับ The Art ดีกว่า เพื่อให้มันจบปัญหาตรงนี้สักที นั่นก็คือการปลูกผมนั่นเองค่ะ